Do Eat Meet
Do Eat Meet Take สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับเราสองคนกับผมบาสครับ
เรนโบว์ค่ะ
ในรายการ Do Eat Meet Take รายการที่พาคุณผู้ชมนั้นไปหาของดีของเด่นของแต่ละชุมชน
Do Eat Meet
ภายใต้กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ครับ
ใช่แล้วค่ะ และวันนี้นะคะ เราพาคุณผู้ชมค่ะ มาที่วิสาหกิจชุมชน สวนสารพัดดีเพื่อสุขภาพ จังหวัดชัยนาท
ว้า วเฮ้ยเดี๋ยวก่อนคุณผู้ชมฮะคุณเรนโบว์
ทำไมคะ
ทำไมวันนี้เราแต่งแบบชุดไทย จะเป็นคุณกาลเกตหรือว่าอะไรฮะ
โอ้โห วันนี้ค่ะ
ฮะ
เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ
ครับ
ไปเรียนรู้ค่ะ เกี่ยวกับสมุนไพรไท
อ๋อของไทย
ย เดี๋ยวเราจะพาไปวัดหนึ่งนะคะที่เป็นวัดที่มีความสวยงามไปกันที่วัดไกลกังวล
ครับ
หรือวัดเขาสารพัดดีศรีเจริญธรรมค่ะ
ไปแวะทำบุญก่อนดีกว่าครับ
ไปกันเลย
คือเมื่อกี้มันมีพวกผลไม้อยู่
ค่ะ
เลยคุณเรนโบว์เนี่ยไปเอาผลไม้กวางมากินนะคุณผู้ชม
ไม่ใช่ให้ควาง
อ๋อให้กวาง
ให้ควาง
สนุกมากครับคือที่นี่คือนอกจากวิวธรรมชาติแล้วเนี่ยก็ยังสามารถที่จะมาให้อาหารสัตว์แบบสบายๆแบบนี้ได้อีกด้วยนั่นเองนะครับผม
ค่ะ โอ้
แล้วก็เอา
โอ้
อะไรอ่ะอยู่ก่อนเป็นอะไร
โอ้รู้สึกหน้ามืดวิงเวียนคล้ายจะเป็นคน
ไม่เป็นอะไร <laughs> อะไรจะเป็น
เป็นลม
เอาจริงไหมเนี่ยเอาเป็นลมก็เย็นดิ
โอ้ไม่ใช่
เอาอะไรอ่ะ
เป็นลมแบบว่าหน้ามืด
อ๋อเอามันตากแดดเดินบ่อยใช่ไหม
ใช่
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่มีของดีของเด็ดมาฝากเลย
ค่ะ จริงเหรอ
นี่ทะดามเห็นไหมเอ่ย
อะไรอะคะ
อันนี้เป็นยาดมสมุนไพร
อ่ะฮะ
นะฮะเป็นส้มโอขาวแตงกวาด้วย
โอ
นี่ลองด้มก่อนไหมว่าหอมไหมอ่ะลองดมดิ
จะช่วยได้ใช่ไหม ไม่ใช่ที่ฝา
เอาอันนี้
อ๋อ
นั่นน่ะ
อือหือ
เป็นไง
กลิ่นหอมค่ะสมุนไพรแบบนานาชนิดรวมไปถึงว่าพอดมแล้วเนี่ยให้ความรู้สึกสดชื่นแล้วก็ความแบบวิงเวียนตาลายเนี่ยก็ค่อยๆหายไป
มันค่อยๆดีขึ้นเนอะ
ถูกต้อง
และกลิ่นมันหอมมากเลยที่สำคัญคือเขาใช้วัตถุดิบเนี่ยแหละ
ค่ะ
นะที่มาจากธรรมชาติและราคาไม่แพงด้วยเป็นของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่นี่เลย
โอ้ โอ้ ว้าว
ถ้าอยากรู้ว่าทำยังไงทำยากไหมเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันดีกว่า
อยากรู้แล้วค่ะว่าทำอย่างไรนะสำหรับไอเทมเด็ดตัวนี้ค่ะ
ถูกต้องดมก่อนดมดม มีพลังแล้วใช่ไหม
มีพลัง
งั้นเดี๋ยวเราวาร์ปไปดีกว่าเฮ้ย
อุ้ย
หอมสดชื่นไป เฮ้ย
เฮ้ย ที่นี่ที่ไหนอะคะคุณ
<laughs> สวยไหมสวยไหม
สวยมาก
วิวดีมากและที่นี่แหละครับก็จะพาคุณเรนโบว์แล้วก็คุณผู้ชมนี่แหละมาเรียนรู้วิธีการทำยาดมสมุนไพรส้มโอขาวแตงกวากัน
ค่ะ อยากรู้แล้วค่ะว่าเขาทำอย่างไรงั้นเราไปชมกันเลยค่ะ
ครับ ตามมาเลยครับมาแล้วสวัสดีครั
สวัสดีค่
สวัสดีค่
บ
ะ สวัสดีค่ะ
ะขออนุญาตนะคะ
ครับที่ได้กลิ่นความหอมนี่แหละมาจากท่านนี้เลยเป็นผู้คิดค้นนะครับและต้องขอต้อนรับคุณครูรัตนาพัฒนานุพงศ์นะครับ
ค่ะ
ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนสวนสารพัดดีเพื่อสุขภาพนะครับวันนี้คุณครูพร้อมที่จะสอนบาสกับเรนโบว์สักหน่อยไหมฮะว่าอยากได้ยาดมหอมๆเนี่ยต้องทำยังไงบ้างครับ
พร้อมแล้วค่ะ ค่ะ พร้อมแล้วค่ะ
ค่ะ โอ้โหขออนุญาตแนะนำสมุนไพรหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ อันนี้เรียกว่าโกฐสอนะคะ ผิวมะกรูดค่ะ
ครับ
กานพลูแล้วก็อันนี้ลูกจันเทศ
ครับ
อบเชยเทศ ลูกกระวาน อันนี้ลูกผักชีลาค่ะ
อ๋อ
ครับ
พริกไทยดำนะคะ ที่ที่สุดก็ส้มโอขาวแตงกวา
โอ
โอ
ค่ะ
้
้
วิธีในการทำต้องเตรียมยังไงบ้างครับคุณครูครับขอเป็นลูกมือเลยครับวันนี้
ก็ ค่ะเลย
นะคะ
เดี๋ยวให้คุณครูทำไปด้วยแล้วเดี๋ยวพวกผมก็ทำไปพร้อมๆกันด้วย
ค่ะ เนี่ยค่ะ
พับแบบนี้ใช่ไหมคะให้เป็น
ใช่ค่ะพับแบบนี้
ครับ
กรวยเพื่อใส่สมุนไพรทั้ง9ชนิดใช่ไหมคะ
ค่ะ เป็นกลวย ใช่ค่ะ ค่ะ อย่างละครึ่งครึ่งครึ่งอย่างเงี้ย
โ
โอ้โห
ค่ะ
ห
ตักสมุนไพร9ชนิดเสร็จแล้วต้องทำยังไงต่อคะคุณครู
นี่
ค่ะก็
คะ
ใส่นี่ค่ะใส่
ครับ
อ๋อใส่ขวดพับก่อนนะคะ
ขวดนะคะ ใส่ขวดค่ะค่ะ ค่ะ แล้วก็มาใส่น้ำ3ช้อนค่ะ
เป็นน้ำอะไรอะคะคุณครูคะ
เป็นน้ำก็พิมเสนเมนทอนการบูรแล้วก็
อ๋อ
น้ำมันยูคาลิปตัสค่ะ
โอ้โห
สี่สหาย
ผสมกัน 4
นี่แหละ
โอ้โห
สหาย
แล้วพอเราทำออกมาแล้วเป็นของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเองแล้วเนี่ยผลตอบรับเป็นยังไงบ้างครับคุณครูครับ
ค่ะก็เราก็ขายในกลุ่มของ ผู้ที่เกษียณแล้วก็เพื่อนๆที่ซื้อไปถวายพระอะไรเงี้ยค่ะ ไปจัดกระเช้าค่ะ กระเช้าปีใหม่เงี้ยค่ะ
ครับ
อ๋อ
ค่ะ
สร้างรายได้ด้วยเห็นบอกชุมชนนี่คือได้รายได้ด้วยเหมือนกันใช่ไหม
ค่ะแล้วก็ ค่ะ ก็คือเราเฉลี่ยรายได้ให้กับทุกคนนะคะ
แล้วดิฉันก็ทำเสร็จแล้ว
ค่ะ
หอมมากเลยครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ฝีมือคือดีมากคุณครูค่ะรับเป็นลูกมือหน่อยไหมคะ
ค่ะค่ะ ได้ค่ะค่ะมาเปิดเลยค่ะ
คุณครูตอบแบบว่าอุ๊บก่อนได้ค่ะ
<laughs>
<laughs>
วันนี้โอ้โหเรนโบว์เนี่ยได้ item เด็ดแล้วที่แบบว่าจะพกติดตัวไปตลอดนะคะสำหรับยาดมสมุนไพรส้มโอขาวแตงกวา
ครับ โอ้โห วันนี้ขอบคุณคุณครูมากๆเลยนะครับขอบคุณนะ
ค่ะขอบคุณค่
ขอบพระคุณค่
ครับ
ะ
นะ
ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ใครที่สนใจนะครับเป็นการอุดหนุนนะให้กำลังใจกับกลุ่มเกษตรกรหรือว่ากลุ่มวิสาหกิจชุมชนด้วยและที่สำคัญคือสมุนไพรไทยเนี่ยไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยแ
ค่ะ ถูก
ค่ะ
ต่ว่าวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วคุณเรนโบว์
ต้อง อุ้ยหมดแล้วเหรอคะ
เดินเล่นแป๊บเดียวมาเรียนรู้แป๊บเดียวเวลาหมดลงแล้ว
โอ้โห ถูกต้องค่ะมีความสุขมากๆเลยนะคะที่จังหวัดชัยนาทแห่งนี้ค่ะ
ครับ แต่ว่าครั้งหน้าครับเราสองคนเนี่ยและรายการ Do Eat Meet Take จะพาคุณผู้ชมไปเทคที่จังหวัดไหนพาไปชมของอร่อยนะหรือว่าของใช้ที่ไหนกันบ้างต้องติดตามกันนะครับสุดท้ายเรามาเชียร์กันหน่อยดีกว่าอาจารย์
ว้า ว ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
นี่หยิบมาแล้วก็ชนกันเหมือนชนแก้ว
ค่ะ
1 2 3ช
เย้แล้วพบกันใหม่ค่
น สวัสดีครับ
ค่ะ
ะ